สวัสดีค่ะ พบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้พิเศษมากๆเลยนะ เก๋พาทุกท่านมาชม Ecocar ราคาประหยัดประหยัดเลยนะคะ วันนี้รวมแก๊งของ Ecocar เลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะ วันนี้บอกได้เลยว่ามีแต่คันสวยๆ แล้วก็ราคาคุ้มๆเลยนะคะ เดี๋ยวเก๋พาทุกท่านนะคะ ไปชมในส่วนของตัวรถทุกคันกันเลย เราจะเริ่มกันที่คันแรกกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่คันแรกเลยนะคะ คันนี้เป็นเจ้านิสสันอเมร่านะคะ รุ่น หนึ่งจุดสอง Sport Tech นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์นะคะ วิ่งไปแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน เองนะคะ ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้น ท่านใดที่กำลังมองหารถคุ้มๆแบบนี้นะคะ สนใจสอบถามเก๋มาได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าคุณจะได้รถสวยรถดีไปใช้งานกันแน่นอน มาดูกันต่อนะคะ คันถัดไปเป็นเจ้า Toyota Yaris นะคะ คันนี้เป็นรุ่น เอ ที หนึ่งจุดสอง อี นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด ราคาพิเศษเช่นกัน ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ คันนี้สวยๆเดิมๆเลยออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนะคะ ถ้าสนใจคันนี้ก็รีบทักหาเก๋มาได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าทุกคันค่ะ มาชมคันถัดไปนะคะ คันนี้พิเศษมากๆเลยกับเจ้านิสสันโนตนะคะ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง วี นะคะ ราคาด้วยนะคะ คันนี้มีส่วนลดพิเศษเลย คันนี้เป็นเจ้านิสสันโนตนะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง วี นะคะ รถรถคันนี้มีส่วนลดพิเศษไปอีก สองหมื่น เลยนะคะ จากราคาเดิม สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เราขายแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ได้ส่วนลดไปตั้ง สองหมื่น เลยนะคะ สุดคุ้มจริงๆสำหรับรถคันนี้นะคะ รถคันนี้มีความประหยัดด้วยนะคะ ประหยัดน้ำมันแล้วก็ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้น คันนี้เลขไมล์แค่ สี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วย สนใจทักหาเกได้เลยนะคะ มาชมคันถัดไปนะคะ เป็นเจ้า Suzuki Swift นะคะ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะ บอกได้เลยว่าราคาพิเศษเช่นกัน ราคาแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์นะคะ วิ่งไปแค่ สี่หมื่น เท่านั้น นี่เลยสวยๆเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจ Ecocar ราคาประหยัดประหยัดนะคะ รถของเรามีคุณภาพทุกคันเลยนะคะ ท่านจะได้รถสวยรถดีไปใช้งานแน่นอน มีทั้งความประหยัดราคาแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะสำหรับ Ecocar การใช้รถในเมืองนะคะ ถ้าคุณใช้รถ Ecocar จะสะดวกสบายแล้วก็คล่องแคล่วมากเลยค่ะ ด้วยขนาดของเขาแล้วก็การประหยัดน้ำมันของเขานะคะ ประหยัดมากๆเลย สนใจรถรุ่นไหนคันไหนนะคะ สามารถสอบถามเก๋มาได้นะราคาพิเศษพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สนใจจะจัดไฟแนนซ์นะคะ เรามีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านกันเลย รถสวยๆทุกคันเลยนะคะ ท่านใดสนใจสอบถามเก๋มาได้เลยนะคะ กับเจ้า Ecocar สี่คันนี้นะคะ ราคาพิเศษพิเศษแบบนี้อย่าพลาดนะคะ